ตอนที่ 1 ลูกจ้างอันดับหนึ่ง สุดสายตาเบื้องหน้าคือไร่ชาอุดมทรัพย์อนันต์ พื้นที่ 1,200 ไร่ ที่มีเจ้าของเพียงคนเดียวคือ ทิพย์อุดมทรัพย์อนันต์ นักธุรกิจหนุ่มวัย 35 ปี ผู้ต่อสู้ฟันฝ่าจนได้เป็นเจ้าของไร่ชาพื้นงามผืนนี้ พื้นที่เพาะปลูกอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 800-1,000 เมตร อากาศเย็นตลอดทั้งปี จึงปลูกชาได้คุณภาพเยี่ยม เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างสูง โดยเฉพาะในช่วง 10 กว่าปีให้หลังที่ธุรกิจเครื่องดื่มชาเขียวในเมืองไทยเติบโตอย่างยิ่ง ส่งให้กิจการของไร่ชาอุดมทรัพย์อนันต์เติบโตตามไปด้วย เขาจุดบุหรี่สูบขณะนั่งมองทิวทัศน์เบื้องหน้า ในใจคิดอะไรไม่มีใครล่วงรู้ แต่ท่าทีที่เหมือนครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานั้นทำให้เขาดูเป็นคนเคร่งขรึมมาก จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เว้นเสียแต่หญิงสาวบางคนที่หวังครอบครองหัวใจหนุ่มโสดที่ยังไม่มีพันธะ เครื่องดื่มมาแล้วค่ะนาย หญิงสาวเอ่ยเสียงอ่อนเสียงหวาน พร้อมกับวางขวดวิสกี้กับแก้วเปล่า2ใบลงบนโต๊ะทรงกลม ค่ำแล้วมาริสายังอยู่ในชุดเดิม และยังคงเป็นเวลาของงาน กลางวันเธอทำหน้าที่เลขานุการ ตกเย็นเธอเป็น General เบให้ทิพย์ทำทุกอย่างแล้วแต่เขาจะบัญชา อยู่ๆคนที่วาดฝันว่าจะได้เป็นภรรยาของเจ้าของไร่ชากลับได้กลายเป็นพนักงานดีเด่นไปเสียอย่างนั้น เสิร์ฟแล้วก็ไปสิ มายืนส่งตาหวานอยู่ได้ เสียงห้วนนั้นทำเอาคนที่กำลังส่งตาหวานหน้าคว่ำเธอหันมามองคนพูด ตาหวานเปลี่ยนเป็นตาขวางทันที นะปาน ขัดคอจริงๆเลย ปานพลหัวเราะในลำคอ ยิ้มในแบบฉบับของชายวัย50ที่ไม่ถูกชะตากับอะไรสักอย่าง ขัดสิ นายแกไม่เอาก็คือไม่เอา เอาอยู่นั่นแหละนางหนู นายยังไม่พูดสักคำเลยว่าไม่เอา เธอยืนเถียงหน้าตาเฉย ราวกับไม่เห็นหัวคนที่กำลังพูดถึง ทิพย์ไม่รู้จะวางสีหน้าอย่างไร สุดท้ายจึงทำหน้านิ่งเฉยไม่สนใจเสีย ปล่อยให้ลูกน้องสองคนเถียงกันต่อไป พูดจนจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เอ็งน่ะ แกล้งทำหูหนวก ปานพลบอก พลางดึงแก้วเหล้าเข้ามาหาตัว ใส่น้ำแข็งและตามด้วยวิสกี้ นายเขาไม่ชอบผู้หญิงใจกล้าหน้าทน มีอย่างที่ไหน มาอ้อนวอนขอให้เขาเอาเป็นเมียอยู่ได้ ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงฉลาด รู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรวางตัวยังไง มาริสากรอกตามองบน หงิมหงิมสนิมไหน ไม่ไหวหรอกแบบนั้น จะให้เธออมพนำอยู่ มีหรือทิพย์จะได้รู้ความต้องการ เขาก็จะยิ่งเฉยไปเท่านั้นล่ะ สุดท้ายก็โดนฆ่าไปรับประทาน อันที่จริง1 ปีที่ผ่านมา เธอก็ทำมาหลายวิธีด้วยกัน อ่อยแบบเงียบๆ อ่อยแบบมีชั้นเชิง อ่อยตรงๆประสงค์เป็นเมีย แต่ภูเขาน้ำแข็งกลับไม่หวั่นไหวเลยสักนิดเดียว หนูก็ฉลาดนี่นะปาน ทำงานก็เก่ง หน้าตาก็สวย คล่องแคล่วว่องไว แต่โง่เรื่องหาผัว นะ เธอถลึงตาใส่คนพูด ทิพย์ชักจะปวดหัว เขาเรียกปานพลมาดื่มด้วย เพราะต้องการพักผ่อน แต่ต้องมานั่งฟังคนทะเลาะกัน อย่างไม่ลดราวาศอกซ้ำเรื่องที่เถียงกันยังเป็นเรื่องของเขา ซึ่งนั่งหัวโดอยู่ตรงนี้อีกด้วย มะลิ ทิพย์เรียกลูกน้องสาว แววตาไม่มีร่องรอยความรู้สึก แต่เพียงแค่นั้นเจ้าของชื่อก็รีบถลามาทันที ขาเจ้านาย เจ้านายโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ มาริสากระพริบตาปริบๆใจเต้นโครมคราม ก่อนที่หัวใจที่กำลังค่อยๆพองโต จะแฟบลงอย่างรวดเร็วเหมือนลูกโป่งที่ถูกเจาะ จะให้กินเหล้าอย่างเดียวหรือไง กับแกล้มล่ะ ไปหามา มาริสาเม้มปากแน่น ชีวิตเธอมีแต่เป็นฝ่ายถูกพนอเอาใจ เธอไม่เคยต้องหุงหาอาหารเอง ถึงเวลาก็มีคนประเคนมาให้ แต่นี่อะไร อยู่ๆฟ้าก็ผ่าลงกลางกระหม่อม กลับกลายเป็นว่าเธอต้องมาทำหน้าที่ที่คนอื่นทำให้เธอมาทั้งชีวิต มองหน้ามีปัญหาเหรอ ทิพย์ถาม ถ้ามีปัญหาจะได้ส่งคนไปจัดการที่ศูนย์รถมือสองเส้นหน่อย มาริสาต้องสะกดกลั้นอารมณ์ไม่ให้พลั้งมือบีบคอเขา เธอชอบทิพย์ตรงที่เขาหล่อและรวย แต่บางครั้งก็เกลียดความเลือดเย็น ขู่ได้ขู่ดี คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าพ่อมาเฟียหรืออย่างไร ถ้าไม่ติดว่าเขาเป็นว่าที่สามี เธอบีบคอเขาตายไปนานแล้ว นี่แหละที่เรียกว่าทั้งรักทั้งเกลียด เจ้าค่ะ จะรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลย หญิงสาววัย 24 กล่าวด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ก่อนจะหันหลังเดินออกไป ทิพย์ได้แต่มองตาม แล้วโคลงศีรษะอย่างเหนื่อยใจ ไม่แพ้ปานผลที่ถึงกับถอนหายใจออกมาดังเฮือก ไฟใกล้เชื้อ อีกไม่นานก็คงจะติดไฟ ปานพลกล่าวลอยๆ พลางยกเหล้าขึ้นจิบ ทิพย์หัวเราะในลำคอ ใครเป็นไฟ ใครเป็นเชื้อล่ะนะปาน ยังจะมาพูดเลยอีกเหรอครับ ปานพลทำเสียงดูอย่างคนเป็นผู้ใหญ่กว่า เด็กมันอยู่ออกนอกหน้าขนาดนั้น ถ้านายไม่ชอบ ก็น่าจะให้ไปทำงานไกลๆตัวหน่อย อยู่ห่างๆไว้เป็นดี มลิสาทำงานถูกใจฉัน สั่งอะไรก็ได้ดั่งใจ ไม่ต้องพูดเยอะ ฉันบอกน้าไปหลายครั้งแล้วนี่นา คนเก่งๆก็มีแต่เยอะแยะนี่ครับ ก็แล้วคนเก่งๆพวกนั้นไม่อยากจับฉันหรือไงนะปาน ทิพย์กล่าวเมื่อคิดถึงเลขาคนก่อนๆที่พยายามเสนอตัวให้เขา อีกอย่างไม่มีใครเก่งเท่ามะลิเลยด้วย ถึงเธอจะแสดงออกว่าอยากเป็นมากกว่าลูกจ้าง แต่อย่างน้อยก็แยกแยะเรื่องงานได้ ไม่เคยทำให้งานเสีย ทำเอกสารก็รอบคอบ งานเจรจาก็ไหวพริบดี นานๆจะเจอคนที่ทำให้ฉันเหนื่อยน้อยลงน้าก็น่าจะรู้ใจฉันนี่นาว่าฉันชอบทำงานกับคนแบบไหน ก็รู้อยู่ครับนายยายหนูมาลีทำงานดีจริงๆ เรื่องนี้ผมไม่เถียง แต่จะดีมาก ถ้าแกเลิกพูดเรื่องอยากเป็นเมียนายสักที ทิพย์ยกแก้วขึ้นดื่มบ้างน้าปานอย่าห่วงเลย ฉันไม่ได้ด้วยสักอย่าง คร่ำครวญให้ตายก็ไม่ได้ฉันเป็นผัวง่ายๆหรอก ดวงตาสีนิลฉายแววลึกล้ำ ใจหวนคิดถึงวันแรกที่พบมาลิสา เขายังจดจำความโกรธของตัวเองในวันนั้นได้ดีอยู่เลย ถ้าคุณธรรมปพนไม่มีเงินใช้หนี้ผมคงต้องยึดบ้านกับกิจการของคุณ ทิพย์กล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ปกติเขาไม่ใช่คนหากินจากการปล่อยเงินกู้ แต่เพราะเมื่อ3 ปีก่อนธรรมปพนบากหน้ามาอ้อนวอนเขาถึงเชียงราย โดยให้ผู้ใหญ่ที่เขานับถือมาเจรจาให้ รู้จักสนิทสนมเป็นการส่วนตัวไหมก็ไม่ แต่เคยพบกัน 2-3 หนตามงานในแวดวงธุรกิจต่างๆ ตอนนี้ผู้ใหญ่ท่านนั้นเสียชีวิตไปแล้วธรรมปพนเพิ่งใช้หนี้เขามาแค่ 300,000 ซึ่งพอหักส่วนที่เป็นดอกเบี้ย ยอดเงินต้นจึงแทบไม่ลดลงไปเลย คุณทิพย์ครับ ขอร้องเถอะนะครับ ถ้าคุณยึดทุกอย่างไป ผมกับลูกจะอยู่ยังไง ยืดเวลาให้ผมอีกสักปีเถอะนะครับ พูดแบบนี้ทุกปี ทิพย์กล่าวอย่างเดือดดาลจนพนักงานขายรถต่างหันมามองเป็นตาเดียว เขาเข้าใจหัวอกคนเป็นเจ้านายดี ไม่มีสิ่งไหนน่าอับอาย เท่ากับการต้องขายหน้าต่อหน้าลูกน้อง การที่ทิพย์ขู่ธรรมปพนเช่นนี้ เท่ากับว่าเขาทำให้ชายตรงหน้า หมดความน่านับถือในสายตาทุกคน แต่แม้จะคิดเช่นนั้น เขาก็ไม่ได้ทำการกุศลที่จะยอมให้เงิน10 ล้านจมไปโดยไม่ได้อะไรกลับคืนมาแน่ๆ คนค้ำประกันก็ตายไปแล้ว ไม่รู้จะไปโวยวายกับใคร ครั้งนี้พวกเราสัญญาค่ะ ตาวิสาซึ่งยืนฟังอยู่รีบเดินเข้ามาเจรจาด้วย ว่าจะไม่เบี้ยวอีก พวกเราจะพยายามหาเงิน10 ล้านมาคืนคุณให้ได้ เพราะทิพย์กำลังโมโหที่ติดต่อธรรมปพนไม่ได้ จนต้องดั้นด้นมาจนถึงกรุงเทพในวันนี้ จนไม่ทันได้สังเกตว่าคนที่อยู่ในออฟฟิศตอนนี้นอกจากธรรมปพนแล้วเป็นใคร กระทั่งได้ประสานสายตากับเจ้าของร่างบาง ความสวยของเธอดึงดูดเขาในทันที และแววตาแน่วแน่ตั้งใจ สะกดเขาได้อย่างอยู่หมัด คุณผู้หญิง ดูคุณมั่นใจมากเลยนะ ทิพย์ถามกลับไป แต่วิสาเครียด แต่ก็ไม่ได้แสดงออกให้ใครเห็น เธอเชิดหน้าคอตั้งบ่าเหมือนเคย ต่อให้ยากเย็นเข็นใจ เธอก็จะไม่มีวันแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น ฉันรับประกันค่ะ ว่าฉันกับคุณพ่อจะใช้หนี้คุณให้ครบทุกบาททุกสตางค์ภายในระยะเวลา1 ปี ทิพย์ระบายลมหายใจออกมา เขาประเมินด้วยความคิดอันน้อยนิด ก็รู้ว่าไม่มีทางที่ธุรกิจขายรถมือสองจะทำกำไรได้มากพอที่จะใช้หนี้เขาได้ครบภายใน1 ปี เพราะเห็นอยู่ว่าถ้าทำได้ธรรมปพนก็คงไม่ติดหนี้เขาถึง3 ปี โดยผ่อนใช้เพียงแค่ 300,000 เท่านั้น เขาให้คนสืบดูแล้ว ก็รู้ว่าชายผู้นี้ไม่ใช่พวกชอบเล่นการพนัน หรือใช้เงินหมดไปกับเรื่องไร้สาระ แต่ที่ไม่มีเงินใช้หนี้ก็เพราะว่าธุรกิจมีปัญหา คุณรับปากขนาดนี้มั่นใจแล้วเหรอครับ ฉันเป็นลูกสาวของคุณพ่อ ฉันจะรับผิดชอบหนี้ทั้งหมดของท่านเอง ตวิสากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นจริงจัง และต่อให้เราเป็นลูกหนี้คุณอย่างไร ก็อย่าได้มาดูถูกกันด้วยคำพูดและน้ำเสียงเยาะเย้ยแบบนี้เลย พวกเรามีศักดิ์ศรีนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะเข้าใจผิดนะ ผมไม่ได้มีน้ำเสียงเยาะเย้ยอะไรเลย เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม เห็นท่าทีฟั่นงวงฟั่นงาแบบนี้แล้ว รู้สึกชอบใจอย่างบอกไม่ถูก คุณยิ้ม ผมกำลังชื่นชมความกล้าหาญของคุณต่างหาก แต่วิสาฟังแล้วยิ่งหน้าตึง ทิพย์รับรู้ว่าไฟในตัวเธอกำลังปะทุขึ้นทุกขณะ และเขายังไม่อยากบาดเจ็บตอนนี้ จึงหันไปคุยกับชายสูงวัยที่ยืนหน้าถอดสีอยู่ใกล้ๆแทน คุณธรรมปพนผมขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว ชายหนุ่มปลายตามองหญิงสาวที่เพิ่งสนทนาด้วย แค่สองคน ไม่รู้ว่าอะไรผลักดันให้เขายื่นข้อเสนอ แต่งงานใช้หนี้เพื่อให้ธรรมปพนยกลูกสาวให้ อาจเป็นเพราะเขาไม่คิดจะรักใครอีก แต่ยังอยากมีทายาทสืบสกุล และเจ้าของใบหน้าสวยสดงดงามนั้น ตราตรึงใจเขาอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้ มากไปกว่านั้น เขาประทับใจความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และแววตาหยิ่งทรนงของเธอ ตวิสาเป็นคนแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกอยากแต่งงานด้วย ทว่าพอถึงวันนัดทำข้อตกลง หล่อนกับพ่อกลับส่งน้องสาวใส่พานมาให้เขาแทน สวัสดีครับ คุณทิพย์ ธรรมปพนกล่าวขึ้นก่อน ด้วยอาการตะกุกตะกักบ่งบอกถึงความประมาทเต็มที่ ชายสูงวัยพาลูกสาวทั้งสองบินมาพบเขาถึงเชียงรายตามนัด คราแรกนั้นทิพย์คิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามความต้องการของเขา แต่กลับกลายเป็นว่าพ่อลูกบ้านนี้ไม่เคยสำนึกถึงบุญคุณของคนที่เคยหยิบยื่นเงิน10 ล้านให้ยืมเลยสักนิด ผมอยากจะแนะนำให้คุณทิพย์รู้จักลูกสาวคนเล็กของผม เธอชื่อมาลิสา ครับ ไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายพูดอะไรมาก แค่เห็นแววตายายลูกสาวคนเล็ก ทิพย์ก็เข้าใจทะลุปรุโปร่ง กระนั้นเขาก็ทำเป็นไม่รู้อะไรต่อไป รอให้อีกฝ่ายพูดออกมา เรื่องที่คุณทิพย์อยากให้ลูกสาวของผมแต่งงานด้วย แทนการใช้หนี้นั้นยายสาลูกสาวคนโตของผม แกปฏิเสธข้อเสนอนี้ ผมรักลูกมาก ถือคติปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ หากคุณทิพย์จะยึดทุกอย่างไปตามสัญญา ผมก็ยินดี แต่ว่า ธรรมปพนวางมือลงบนหลังลูกสาวคนเล็ก กล่าวด้วยรอยยิ้มที่แม้จะมีความเศร้าในแววตา แต่ก็ฝืนพูดออกมาจนได้ ลูกสาวคนเล็กของผมชื่นชอบในตัวคุณทิพย์มาก เธอยอมแต่งงานแทนพี่สาวของเธอ หากคุณทิพย์ยังต้องการแต่งงานจริง ๆ ตอนนั้นทิพย์รู้สึกเหมือนถูกหยามอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเสียหน้ามากที่ถูกปฏิเสธจากตวิสา ซ้ำเธอยังยัดเยียดน้องสาวของเธอให้เขาอีก ดูไปแล้ว สัญญานี้กลับกลายเป็นว่าเขาเสียเปรียบทุกประตู จริงอยู่ว่าหากเขาทำตามข้อสัญญา ยึดบ้านและกิจการของครอบครัวนี้ไป ทุกอย่างก็จบ แต่เพราะอารมณ์โกรธทำให้เขาตัดสินใจในชั่ววินาทีด้วยความคิดชั่ววูบก็ได้ ผมจะรับตัวลูกสาวคนเล็กของคุณไว้ ขัดดอกก็แล้วกันนะ ทิพย์มองใบหน้าของหญิงสาวที่เก็บเสื้อผ้ามาหวังจะแต่งงานกับเขาด้วยความหยามเหยียด มาริสามองกลับไปตาแป๋ว ไม่รับรู้ความเกลียดชังจากแววตาคู่นั้นเลยสักนิด คุณทิพย์หมายความว่ายังไงครับ คุณจะให้มะลิเป็น ไม่ใช่ ผมไม่ใช่พวกมาตัณหาที่จะเลี้ยงเด็กสาวไว้สนองความต้องการทางเพศ เขาพูดตรงๆ นั่นทำให้ธรรมปพนหน้าชา และมลิสาถึงกับสำลักน้ำลายตัวเอง ถ้าจะให้ผมรับลูกสาวคนเล็กของคุณมาขัดดอก ใบหน้าหล่อเหลาไม่แววครุ่นคิด อย่างมากก็คงทำได้แค่ใช้แรงงานคำพูดของเขาทำให้สามพ่อลูกหันมามองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจ ขณะที่ทิพย์หันไปพูดกับปานพลซึ่งยืนอยู่ข้างหลังนะปานบวกเลขให้ผมหน่อย เงินเดือนขั้นต่ำของพนักงาน ระดับปริญญาตรี เราจ้างเดือนละเท่าไหร่ แล้วคำนวณว่ากี่ปี พนักงานถึงจะทำงาน ใช้หนี้จะครบ10 ล้านได้ ปานพลในวัยใกล้50ในตอนนั้น ถึงกับต้องหยิบแว่นสายตามาสวม แล้วใช้โทรศัพท์คิดเลข 83.33 ปีครับเจ้านาย ปานพลแจ้ง นี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะครับ ผมคิดว่ายึดทรัพย์น่าจะง่ายกว่า มาริสาหน้าเผือด หมายความว่าหนูต้องทำงานใช้หนี้ไปถึงชาติหน้าเลยเหรอ ทิพย์จำได้ว่าเขาเห็นแววตาของมาริสาคนที่ตั้งใจมาเป็นว่าที่เจ้าสาวของเขาวูบไหว เธอแสดงความตระหนกออกมาอย่างเห็นได้ชัด ผิดกับคนเป็นพี่สาวที่ยังคงนิ่งเฉยทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรอยู่ดังเดิม ว่าไงล่ะสาวน้อย เขาพูดกับมาริสายิ้มยิ้ม เธอยอมแต่งงานกับฉันแทนพี่สาวของเธอ เธอก็คงมีความกตัญญูอยู่มากเลยสินะ แต่เผอิญว่าฉันไม่อยากแต่งด้วย จึงอยากให้เธอทำงานใช้หนี้แทน จะยอมไหม มาริสากระพริบตาปริบๆมองหน้าเขา 83.33 ปีน่ะเหรอคะ ก็ถ้าพ่อเธอไม่หาเงินมาคืน ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น เอาไว้ตอนที่เธอตาย ฉันจะเขียนจดหมายถึงยมบาลก็แล้วกัน ว่าเธอต้องเกิดมาใช้หนี้ฉันอีกกี่ปี หนูตายไม่เท่าไหร่ คุณน่ะสิจะตายก่อน ทิพย์สะอึก ขณะที่ปานพลหัวเราะพรวดออกมา ก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เคร่งขรึมโดยเร็ว เมื่อถูกเจ้านายมองมาด้วยสายตาตำหนิ ทิพย์ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน คนบ้านนี้มันเป็นยังไงนะ เป็นลูกหนี้แล้วยังไม่รู้สำนึกอีก คนเป็นพี่สาวดูฉลาดหลักแหลม รักครอบครัว แต่พอถึงเวลาเข้าจริงกลับเห็นแก่ตัว ส่งน้องสาวมาแทน ส่วนคนเป็นน้องถึงจะยอมเสียสละตัวเองมาแต่งงานแทนพี่สาว แต่ก็คงไม่ใช่เพราะรักครอบครัวหรือกตัญญูแต่อาจจะเป็นเพราะเธอไม่มีสมองมากกว่า ดูซื่อบื้ออย่างไรไม่ทราบ ตอบมาว่าจะเอาไง ไม่งั้นก็เอาโฉนดที่ดินมา เสียเวลาคุย เขาขู่ด้วยเสียงเข้มที่คิดว่าอีกฝ่ายจะต้องกลัวจนหัวหด แต่เปล่าเลยยายเด็กซื่อบื้อยังเถียงไม่ลดละ คุณก็พูดแปลก ถ้าบ้านยังปลอดหนี้อยู่ พ่อหนูจะแบกหน้าไปยืมเงินคุณทำไมล่ะคะ อยู่ในสถาบันการเงินโน่น มาลิ ธรรมประพลปรามบุตรสาว ถึงตอนนี้มาริสาเริ่มเบะปากเหมือนจะร้องไห้ สองมาตรฐานชัดๆ ที่พี่สาเขาให้แต่งงานใช้หนี้พอเป็นหนูกลับให้ทำงาน ที่ทำทั้งชาติยังใช้หนี้ไม่หมด แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย ทิพย์หงุดหงิด เขาต้องบ้าแน่ๆ ที่ต้องมานั่งคุยอะไรแบบนี้กับคนพวกนี้ เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ เป็นลูกหนี้ยังจะต่อรองอะไรอีก ก็แล้วทำไมคุณไม่แต่งงานกับหนูล่ะ หนูเป็นสาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง รับรองไม่เคยผ่านมือชายใด มาลิ ธรรมประพลดึงแขนลูกสาวให้หยุดพูด จากตอนแรกที่อายแทบแย่ที่ต้องเอาลูกสาวมายกให้แทนการใช้หนี้ แต่ตอนนี้ยิ่งอายหนักมากไปอีก พูดจาอะไรแบบนั้นลูก ส่วนทิพย์นั้นได้แต่มองหน้า คนประกาศความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างน่าไม่อาย ด้วยความอดทนอดกลั้น น่ากลัวจะเป็นบ้า ฉันมีข้อเสนอให้เท่านี้ ถ้าจะรับก็รับ ถ้าไม่รับ พรุ่งนี้จะให้ทนายความไปพบที่กรุงเทพ เขาตัดบทด้วยความรำคาญเต็มทน นปานส่งแขกด้วย ทิพย์ลุกจากเก้าอี้ แต่ไม่ทันก้าวเดิน เด็กสาวที่ได้ร้องหาความยุติธรรมก็ลุกขึ้นยืนแล้วบอกกับเขา ก็ได้ หนูจะทำงานให้คุณแทนการใช้หนี้ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก แต่แค่10 ปีเท่านั้น 10 ปีเหรอ เธอไม่ได้มีค่าจ้างแพงขนาดนั้น แต่หนูเก่งมากนะ ตอนประถมปลายหนูเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งคณิตศาสตร์ งานโอลิมปิกวิชาการ ร่วมโครงการนักวิทยาศาสตร์น้อยที่เกาหลีใต้ตอนม.ต้น ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่สหรัฐอเมริกาตอนม.ปลายด้วย นอกจากนี้ก็มีรางวัลการันตีอีกมากมาย ที่ยืนยันว่าหนูมีสมองอัจฉริยะ เป็นเลิศทางด้าน IQ และ EQ อ๋อแถมมีคุณธรรมสูงส่ง เพราะชนะการประกวดสวดสรพัญญะระดับประเทศ เห็นไหมว่าคุณสมบัติของหนูเพียบพร้อมแค่ไหน แต่ว่าไร่ชาคงไม่ต้องการคนสวดสรพัญญะเก่งหรอกมั้ง ทิพระบายลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย ยายเด็กนี่ขืนเอาเป็นเมียคงปวดหัวตาย เพราะเธอพูดมากแถมมีนิสัยโอ้อวดน่ารำคาญ ขอบคุณที่กรุณาพวกเรานะครับคุณทิพย์ ธรรมปพรีพูดแทรกขึ้นมาก่อนที่ลูกสาวคนเล็กจะชักใบให้เรือเสีย ให้ลูกสาวผมทำงานกับคุณเป็นตัวประกัน คุณอยากจะใช้ให้ทำงานอะไรใช้ได้เลยเต็มที่ และผมจะพยายามหาเงินมาไถ่ตัวลูกสาวผมคืน เป็นการยืนยันให้คุณมั่นใจ ว่าผมจะไม่เบี้ยวหนี้คุณอย่างแน่นอน พ่อ นี่มันยุคไหนแล้วคะ พูดยังกับหลงไปอยู่ในยุคก่อนเลิกทาสอย่างนั้นแหละ มาริสาโวยวายแต่วิสาที่นั่งเงียบอยู่นานเอ็นน้องสาวขึ้นมาบ้าง เลิกโวยวายทำตามที่พ่อบอกนั่นแหละดีที่สุดทำงานซะบ้าง จะได้รู้ว่าความลำบากมันเป็นยังไงทำงานแลกดีกว่าเอาตัวเข้าแลกนะ เอาตัวเข้าแลกมันสบายกว่านี่นา มะลิมีศักดิ์ศรีบ้างได้ไหม ก็คุณทิพย์เขาไม่ได้น่ารังเกียจนี่ หล่อมากด้วย ทิพย์ซึ่งนั่งฟังอยู่เริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าการเสนอให้ยายเด็กที่ดูกระหายผู้ชายแบบนั้นมาทำงานไกลๆจะดีหรือไม่ ยอมรับว่าเธอเป็นคนแรกที่ทำให้เขาไม่รู้จะไปต่ออย่างไรเลยจริงๆ เขาอึ้งแล้วอึ้งอีกกับคำพูดของเธอ สุดท้ายจึงได้แต่นั่งเงียบอยู่แบบนั้น พ่อคะ ดูลูกสาวพ่อพูดสิ แต่วิสาเดือดดาล เอาละเอาละอย่าทะเลาะกันเลย เกรงใจคุณทิพย์บ้างเถอะนะ ธรรมประพลยกมือห้าม ก่อนจะระบายลมหายใจออกมา แล้วหันไปพูดกับลูกสาวคนเล็ก มะลิ ช่วยพ่อสักครั้งเถอะลูก พ่อสัญญาว่าจะรีบหาเงินมาคืนคุณทิพย์ให้เร็วที่สุด มาริสาทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ หนูรู้ว่าหนูต้องทำงานใช้หนี้ แต่พ่อพูดเหมือนกับส่งหนูมาเป็นท่าเรือเจ้าคุณอะไรสักอย่าง นี่ไม่รู้ว่าเวลาทำงานต้องคลานเข่าด้วยไหม เข่าหนูด้านขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ จะอะไรก็ช่างเถอะน่าข้าวของก็เก็บมาแล้ว เริ่มงานเลยก็แล้วกัน ตวิสากล่าวขึ้นด้วยอารมณ์ที่ยังคุกรุ่นและคนอินนาระอาใจกับน้องสาว นายใหญ่แห่งไร่ชาอุดมทรัพย์อนันต์มองดวงหน้าสวยของหญิงสาวที่เขาคิดจะแต่งงานด้วยในตอนแรก ไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ถูกปฏิเสธการแต่งงานทว่าภายในใจเขาว่างเปล่า ไม่มีความเสียใจเลยสักนิด จะรู้สึกก็คงแค่รำคาญ ดวงหน้าของเด็กสาวปากกล้าผู้ถูกส่งมาขัดดอกช่างขัดหูขัดตา อย่างไรก็ตาม สุดท้ายมาลิสาก็เข้ามาทำงานให้เขาได้1 ปีแล้ว ทั้งที่คิดว่าต้องเกิดความวุ่นวายขึ้นแน่ๆ ลูกคุณหนูจะทำงานได้สักเท่าไหร่เชียว ยิ่งเป็นงานในไร่ลำบากลำบน ห่างไกลความเจริญ ห่างไกลสังคมเมืองที่เธอเคยอยู่แบบนี้ ไม่เกินเดือน คงวิ่งเจ้ร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับบ้านไปหาพ่อแล้ว ข้อเสนอของเขานั้นเกิดขึ้นจากความหมั่นไส้ครอบครัวนี้ล้วนๆเลย ที่กล้ามาเป็นตัวเจ้าสาวตามใจชอบ แต่เอาเข้าจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะกลายเป็นว่ามาริสาทำงานได้ดีเกินคาด และทำได้ดีกว่าเลขาคนที่ผ่านๆมาของเขาอย่างน่าทึ่ง พอมาริสาแสดงให้เห็นว่าเก่งจริง สิ่งที่เธอโอ้อวดนั้นก็ดูไม่น่าหมั่นไส้เลยสักนิด จนตอนนี้ทิพย์เริ่มลืมเลือนความไม่พอใจครอบครัวของเธอไปมากแล้ว กลับแปรเปลี่ยนเป็นความไว้วางใจในตัวมาริสามากกว่า กับแกล้มมาแล้วค่ะ เนื้อทอดกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดยำตะไคร้ไม่ใส่กุ้ง เธอวางจานอาหารลงบนโต๊ะ ใบหน้ากระจ่างใสไร้เครื่องสำอางมันเยิ้ม ผมเผ้าที่รวบเก็บอย่างดีในตอนแรกร่วงโปรกลงมา เมนูเดิมเลย ทิพย์บ่น ของไม่เหลือในตู้เย็น อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะที่รัก เอ้ย นะคะนาย เสียงถอนหายใจดังขึ้น มาริสาหันไปมองเจ้าของเสียงนั้นตาขวาง มีอะไรหนักใจเหรอนะปาน ใครมันจะกล้ามีอะไรกับเอง ไม่มีก็ดี หนูง่วงแล้ว จะไปอาบน้ำนอน เดี๋ยวสิ ทิพย์เรียกไว้ มาริสาทำหน้ายุ่ง เธอชอบเขาก็จริงอยู่ แต่คนอดนอนอารมณ์ไม่ค่อยจะดี ต่อให้ชอบมากเพียงใด ก็ฟาดงวงฟาดงาได้เหมือนกัน อะไรอีกล่ะคะ นี่มัน3 ทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีก เมื่อวานนอนตี 2แล้วใครจะเก็บโต๊ะ กินเองก็เก็บเองสิคะ แล้วแบบนี้จะให้รักลงได้ยังไง ทิพย์แกล้งบอกยิ้มยิ้มมาริสาไม่คิดว่าเขาพูดจริง แต่แค่หลอกล่อหวังผลประโยชน์ เธอไม่หวั่นไหวอย่างแน่นอน แบบไหนก็ไม่เห็นจะรักเลย เธอบ่นงึมงำแต่ได้ยินกันทุกคน ครีมใต้ตามันแพง นอนดึก ตาสวยๆของหนูช้ำหมด ราตรีสวัสดิ์นะคะ ร่างเล็กหันหลังเดินกลับออกไป ทิพย์มองตามแล้วหัวเราะ เห็นไหมนะยายเด็กนั่นน่ะไม่ได้อยากเป็นเมียผมจริงๆหรอก เธอก็แค่ก่อกวนไปวันๆเท่านั้นแหละ ดูสิ ขนาดบอกให้อยู่ต่อ ยังห่วงนอนมากกว่าเลย ปานพลหัวเราะตาม ถึงจะระอาใจกับพฤติกรรมของมาริสาอยู่ไม่น้อย แต่ก็ยอมรับว่าความป่วนของหญิงสาวทำให้บรรยากาศดีขึ้น ท่าทีเคร่งขรึมของทิพย์ก็คลายลงไปมากจากเมื่อก่อน ว่าแต่นายเถอะครับ เมื่อไรจะมีเมียสักที คนอื่นจะได้เลิกหวังลมๆแล้งๆ ทิพย์ยกเหล้าขึ้นดื่มแล้วทอดสายตามองไปยังทิวทัศน์เบื้องหน้า ซึ่งเวลานี้กลายเป็นความดำมืดเมื่อราตรีกาลมาเยือน เขาไม่ตอบคำถามทว่าปานพลก็รู้ดีว่าเจ้านายกำลังรู้สึกอย่างไร วัย 35 ปีนั้นผ่านอะไรมามากมายเหลือเกิน หนึ่งในนั้นคือความรักที่ทิ้งแผลไว้ในใจยังสาหัสสากรรจ์ มลิสาล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้า ปกติหัวถึงหมอน เธอก็จะหลับเป็นตายทันที แต่วันนี้เธอกลับคิดถึงชีวิตตอนอยู่กรุงเทพขึ้นมาจนข่มตาไม่ลง แสงสี เสียงรถรา และห้างสรรพสินค้าแอร์เย็นๆ ไอศกรีม ร้านทำเล็บ ร้านกระเป๋า เสื้อผ้าแบรนด์เนม ไม่ได้สัมผัสมานานมากแล้ว ใครจะคิดว่าชีวิตคุณหนูจะถึงคราวตกต่ำถึงเพียงนี้ สงสัยเพราะปีชงเป็นแน่ เพราะปีที่ผ่านมาเธอไม่ได้ซวยคนเดียว แต่เพื่อนในกลุ่มที่สนิทกันมาตั้งแต่ม.1 ก็ตบเท้าเดินเข้าปากราหูอย่างพร้อมเพรียง คนแรกที่ชะตากรรมไม่ต่างไปจากเธอ ก็คือคาริษฐายายนั่นเป็นคุณหนูถังแตกเหมือนกับเธอไม่มีผิด แถมยังมีพี่ชายจอมหาเรื่องใส่ตัว เป็นเจ้ากรรมนายเวรก่อเรื่องให้ต้องตามล้างตามเช็ดเป็นประจำ แต่ไม่รู้เพราะบุญเก่าหนุนนำหรือไปแก้ปีชงวัดดังมา เพื่อรักของเธอคนนี้จึงได้พบรักกับผู้ชายที่แซ่บมากอย่างอิดเขาเป็นถึงทายาทกลุ่มโรงพยาบาลเครือเอกชน ถึงแม้เรื่องราวความรักจะน้ำเน่าปานละครหลังข่าว แต่คุณหนูถังแตกกลายเป็นหนูตกถังข้าวสารถังเบ้อเร่อแบบนี้อย่างไรเล่าที่เธอคิดมาตลอดว่าผัวรวยคือนิพพาน ไม่เหมือนเธอที่ยังต้องแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่ 5:30 ทำงานงกๆถึง3 ทุ่มทุกวัน เธอโทรหาคริษฐาเพื่อขอพิกัดวัดดีไหมนะ หรือไม่ก็ขอพิกัดเพื่อนสามีสักคนก็ได้ ส่วนรัติมายายนั่นไม่ได้เป็นคุณหนูถังแตกแต่ถูกบังคับให้แต่งงานตามพินัยกรรมของคุณปู่ท่านหนึ่ง เรื่องมาดูน่าตกใจมากตอนที่เพื่อนมาเล่าให้ฟัง มันดูเหลือเชื่อ น้ำเน่าและโคตรสวย แต่รัติมาคงจะมีบุญหนักสักใหญ่มาตั้งแต่ชาติปางก่อน เพราะแทนที่ผู้ชายคนนั้นจะดูเหย ไม่ได้เรื่องนิสัยแย่จนหาภรรยาด้วยตัวเองไม่ได้ จนทำให้คุณปู่ต้องใช้พินัยกรรมบังคับให้แต่งงาน กลับกลายเป็นว่าเขาหล่อมาก แซ่บมาก กล้ามแน่นมาก จากที่รัติมาตั้งใจจะล้มงานแต่งถึงกับเปลี่ยนใจ เพื่อรักอีกคนที่ดูจะซวยไม่น้อยกว่าเธอ คืออัสมา อยู่ดีๆเพื่อนก็ดันตั้งท้องขึ้นมา แถมฟาดฟันกับไทม์เจ้านายหนุ่มที่เป็นพ่อของลูกจนเกือบตายกันไปข้าง เป็นเธอจะไม่ฟาดฟันกับผู้ชายหล่อแบบนั้นเป็นอันขาด ต่อให้เขาจะทำผิดอะไรมา เธอก็จะยอมยกโทษให้ง่ายๆ ซึ่งนั่นคงไม่เกิดขึ้นกับคนรักความถูกต้อง และไม่ยอมคนแบบอัสมาหรอก แต่ถึงจะพูดว่าสวย อัสมาก็มีโชคก้อนใหญ่ เพราะยายหนูน้อยอลิส ลูกสาวคนสวยทั้งน่ารักน่าหลง มาลิสา รัติมา และคริษฐา ต่างแยกกันสถาปนาตนเป็นแม่ทูลหัว โดยไม่สนใจแม่ตัวจริงเลยว่าจะยินยอมหรือไม่ เงินเดือนที่ถูกหักจ่ายหนี้แล้ว แม้จะเหลือเพียงน้อยนิด มาลิสายังเจียดไปซื้อของเล่น ส่งไปบรรณาการยายหนูอลิสอยู่ตลอดอย่างไม่คิดเสียดาย หรือว่าเธอจะวางแผนท้องกับทิพย์ดี มีลูกน่ารักน่ารักสักคน เขาต้องยอมสร้างครอบครัวกับเธอแน่ๆ แต่ว่าหวงตัวขนาดนั้นจะท้องกับเขาได้อย่างไรเล่า ไม่ใช่ประกาศนี่นาที่แค่จ้องตาแล้วก็ท้องได้น่ะ คนสุดท้ายคือมังกร เป็นชายหนุ่มหนึ่งเดียวของกลุ่ม เป็นไข่แดงท่ามกลางไข่ขาว เป็นดาวท่ามกลางหมู่เดือน แต่ถึงอย่างไรก็หนีพระราหูไม่พ้น ต้องพบกับความซวยไม่แพ้กัน ชงมาหลายปีแล้วด้วย เพราะหมอน่าดันทะเลาะกับแม่ จนต้องหนีไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือ แถมความรักก็ถูกคนที่บ้านกีดกัน นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ทำไมเพื่อนถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะปีชง จะเพราะอะไรเล่า ก็อย่างว่าล่ะ มังกรมีผู้หญิงเข้ามาพัวพันมากหน้าหลายตา แต่กลับมีหนึ่งเดียวที่ได้หัวใจผู้ชายอย่างเขาไปครอบครอง นั่นคือนิสมา คนเจ้าชู้ดูเหมือนจะรักใครไม่เป็นแบบนั้น หากต้องรักขึ้นมาจริง ๆ ก็ไม่ใช่อะไรง่าย ๆ สมน้ำหน้ามัน สุดท้ายมาริสาก็ได้แต่นอนคิดถึงเพื่อนจนหลับไป เมื่อไรจะได้กลับไปสุมหัวกันอีกก็ไม่รู้ ก่อนนอน เธออธิษฐาน ราหูจะต้องย้ายออกจากดาวพฤหัส แล้วคายเธอออกมาเสียที ให้เธอได้พบแสงสว่างกับเขาบ้างเถิด สาธุ มลิสาตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพราะเธอต้องลากขาไปเก็บโต๊ะอาหารของทิพย์ที่เขากินตั้งแต่เมื่อคืนให้เรียบร้อยก่อนที่เขาจะตื่นปกติหากเป็นโต๊ะมื้อเย็นเธอจะรอเก็บเลยเพราะเขาไม่ชอบทิ้งโต๊ะเลอะเทอะไว้ข้ามคืนแต่ถ้านั่งดื่มกับปานพลเมื่อไหร่มักจะยาวไปจนถึงเที่ยงคืนจนทิพย์เมาหลับไปโดยลืมเรื่องโต๊ะอาหารที่สกปรกนั้นไป แรกๆเธอไม่ได้ชอบทำงานแบบนี้สักเท่าไหร่นักแต่เขาเสนอเงินให้เธอมากพอเธอจึงยอมทำหน้าที่นี้ให้เขาอย่างไม่มีปากเสียงที่พักของมาริสาอยู่รวมกับที่พักคนงานคนอื่นซึ่งเป็นอาคารหอพักขนาด3ชั้นเธอเลือกพักชั้น3เพราะไม่อยากต้องเผชิญกับสิงสาราสัตว์ที่ชอบไต่ขึ้นมาจากพื้นดินแต่นั่นต้องแลกกับการที่ต้องเหนื่อยเดินขึ้นลงยิ่งยามเมื่อเธอถูกทิพย์เรียกใช้วันวันหนึ่งหลายหนแม้ว่าจะล่วงเลยเวลางานมาแล้วทำเอาเธอท้อจนอยากหนีกลับกรุงเทพวันละ3หน แต่นั่นล่ะในความเป็นจริงคือเธอทำแบบนั้นไม่ได้ต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายเธอก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อไปแม้ที่ผ่านมาเธอจะทำเป็นไม่รู้ปัญหาของครอบครัวมาตลอดแต่ก็คิดเสมอว่าวันหนึ่งเธอก็ต้องรับรู้มันด้วยความเต็มใจบ้านของทิพย์เป็นบ้านไม้2ชั้นหลังใหญ่สร้างตามสถาปัตยกรรมชาวเหนือตั้งอยู่ไม่ไกลจากหอพักคนงานเขาชอบดื่มเข้าสังคมเก่งพอประมาณทว่าก็หวงพื้นที่ส่วนตัวมากดังนั้นชายหนุ่มจึงไม่นิยมให้สาวรับใช้หรือคนดูแลบ้านมาพักอยู่ด้วยเหมือนที่พวกเศรษฐีทั่วไปทำแค่มาดูแลทำความสะอาดแล้วก็กลับส่วนถ้าหากเขาอยากได้ใช้ใครสักคนเมื่อไหร่ก็แค่โทรหามาริสาเธอเป็นมือวางอันดับหนึ่งในการรับใช้เขาอยู่แล้วหลังๆมาเธอไม่เห็นทิพย์จะเรียกใช้คนอื่นเลยพอเห็นว่าใช้เธอได้ก็ใช้ใหญ่ความจริงที่ไม่มีใครรู้คือแม้เธอจะดูเป็นลูกคุณหนูเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะมีคนรับใช้คอยจัดการงานบ้านหุงหาอาหารให้แต่การบริการเธอก็เป็นเลิศเพราะได้รับการฝึกมาจากบรรดาครูอาจารย์ในโรงเรียนนั่นล่ะเธอเป็นเด็กที่ค่อนข้างโดดเด่นหัวไวคล่องแคล่วจึงมักเป็นคนที่ถูกครูเรียกใช้ให้ช่วยงานเสมอตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัย เป็นเด็กดีทั้งสวยทั้งเก่งน่าภูมิใจแทนพ่อแม่จริงๆเลยนะนั่นเป็นคำชมที่เธอได้รับจนชินชากระนั้นก็สร้างความภาคภูมิใจให้เธอเป็นหนักหนาอย่างไรก็ตามคนที่เกิดมาเพียบพร้อมด้วยปมเด่นทุกด้านอย่างเธอกลับต้องมีปมด้อยเมื่อมาเจอผู้ชายอย่างทิพย์เขาทำให้ความมั่นใจของเธอสั่นคลอนด้วยการปฏิเสธการแต่งงานคิดแล้วโมโหมลิสามองเงาตัวเองที่สะท้อนในกระจกเธอยอมรับว่าความงามของเธอนั้นด้อยกว่าพี่สาวถึงจะไม่ได้แย่แต่ก็สวยน้อยกว่าอย่างที่หาคำโต้แย้งได้ยากปวดหัวชิบชายร่างสูงในชุดเสื้อยืดกางเกงนอนลากขาออกมาจากห้องเมื่อได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวจากภายนอกเป็นภาพชินตาที่เห็นมาริสากำลังเก็บกวาดสิ่งที่เขาทำสกปรกไว้ถือเป็นงานพิเศษที่เขาจ่ายเงินค่าจ้างให้นอกเหนือจากงานเลขานุการคอยรับใช้เขาทุกอย่างยกเว้นเป็นเมีย มื้อเช้าเป็นข้าวต้มค่ะจะรับไหมคะ มาริสาไม่นึกสงสารคนบ่นรู้ทั้งรู้ว่าดื่มเหล้าหนักๆจะเป็นอย่างไรแต่ก็ยังทำแบบนี้มันน่าสมน้ำหน้ามากกว่า ก็ดีเพื่อจะดีขึ้น งั้นนั่งรอแป๊บนะคะเจ้านาย แป๊บของมาริสาคือแป๊บเดียวจริงๆ เธอหายไปไม่ถึง3 นาที ก็กลับมาพร้อมกับข้าวต้มหอมฉุย2ถ้วยสำหรับเจ้านายหนึ่งและตัวเองอีกหนึ่ง ดีนะ กินข้าวพร้อมเจ้านายเลย เขาค่อนแคะ แหม ฝึกไว้นะคะ เผื่อได้เป็นเมีย จะได้ไม่เคอะเขินไง ทิพย์ไม่พูดอะไร แค่มองตาขวาง อีกฝ่ายก็หุบปากฉับในทันที มองตาเขียวเชียวล้อเล่นนะคะข้าวเหลือตั้งแต่เมื่อวาน เอามาต้มได้หม้อเบ้อเร่อนายกินคนเดียวไม่หมดหรอกค่ะ ไม่หมด ฉันจะเทให้หมากิน แรงมาริสาอยากจะทุบเขาหนัก ข่มได้ข่มใหญ่เลยนะคะ ทิพย์หัวเราะอารมณ์ค่อยดีขึ้นมาเล็กน้อย มาริสาตักข้าวกินเงียบๆเพราะเข้าใจว่าทิพย์อาจจะไม่ชอบให้มีเสียงคุยตอนกินข้าว ปกติเธอก็เคย เนียนรับประทานอาหารร่วมกับเขาบ้างนานๆครั้ง รู้ว่าเขาไม่ได้ถือตัวอะไร ดังนั้นเธอจึงไม่ได้หวั่นเกรงว่าผู้เป็นนายจะไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้คิดจะทำบ่อยๆ เพราะเธอรู้ดีว่าตัวเองเป็นใคร ถ้าที่รอวันถูกไถ่ตัวน้ำเน่าแต่ก็เรื่องจริง ต่อไปนี้มากินด้วยกันสิ คะ ทิพย์ไม่พูดซ้ำความจริงแล้วเขาชอบที่มีคนนั่งกินข้าวเป็นเพื่อน แต่ก็ไม่ยอมเปิดปากชวนมาริสาสักที เพราะกลัวว่าเธอจะคิดว่าเขาให้ความหวัง เขาไม่อยากให้เธอคิดเป็นอื่น นายบอกว่าให้หนูมากินข้าวด้วยอีกเหรอ ถ้าว่างก็มา ว่างสิคะ ว่างทุกเวลาทุกนาทีเลย ไม่ต้องยิ้มหน้าบาน แค่ชวนมากินข้าว ไม่ได้ขอแต่งงาน ชายหนุ่มกล่าวช้าๆ พลางหรี่ตามองคนตรงหน้า ฉันไม่ได้อยากได้เธอเป็นเมีย